สำหรับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ก็มี ห้า บริษัท Startup ระดับโลกเป็นของฝั่งอเมริกา และส่วนใหญ่บริษัทเหล่านี้มักจะเกี่ยวข้องกับทางด้านเทคโนโลยี แต่สำหรับที่น่าสนใจมากที่สุดก็คงเป็น การก่อตั้งบริษัทก็จะมีมูลค่าที่แตกต่างกันไปตามแต่ละบริบทและการดำเนินงาน โดยธุรกิจสร้างใหม่จะถูกเรียกว่า Startup และสำหรับวงการนี้จะมีชื่อเรียกแบ่งระดับออกไปอีกด้วยกัน ห้า ระดับ โดยจะเปรียบเทียบเป็นสเกลพลังของสัตว์ในตำนานแต่ละตัว แต่ในคลิปนี้เราจะไม่ได้มาพูดถึงเรื่องนั้น แต่เราจะพูดถึงบริษัท Startup ที่มีมูลค่ามากที่สุดในโลกกัน
ManyFrame กรอบรูปสินค้าออนไลน์ มีให้เลือกมากกว่า ห้าร้อย แบบด้วยกัน เฉลี่ยเพียงกรอบละ แปดสิบ สตางค์เท่านั้น ใช้ได้ทั้งการขายของออนไลน์ และ Shopee หรือ Lazada สร้างความโดดเด่นให้กับสินค้าของคุณ และเพิ่มยอดขายให้ได้มากขึ้น ดูรายละเอียดเพิ่มเติมและรับโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เมนี่เฟรม ดอท คอม
เริ่มต้นที่อันดับที่ สิบ Epic Games Epic Games เป็นบริษัท Startup สัญชาติอเมริกาที่ถูกก่อตั้งโดยทิม สวีนีย์ มีสำนักงานใหญ่อยู่ที่เมืองแคลี รัฐนอร์ทแคโรไลนา และมีสำนักงานกว่า สี่สิบ แห่งทั่วโลก และเป็นผู้ให้บริการด้านเทคโนโลยีของวงการเกมอย่าง Unreal Engine ซึ่งจะเป็นขุมพลังในการขับเคลื่อนให้กับวงการเกมทั่วโลกนอกจากนี้ยังมีการให้บริการจัดจำหน่ายเกม รวมถึงให้บริการกับกลุ่มนักพัฒนาเกมอีกด้วย มูลค่าบริษัทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ ยี่สิบแปดจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ เก้า Nubank เป็นธนาคารที่ใหญ่ที่สุดในประเทศบราซิล ซึ่งก่อตั้งโดยมีจุดมุ่งหมายคือ ให้คนในประเทศบราซิลเข้าถึงระบบธนาคารมากยิ่งขึ้น เป็นระบบธนาคารแรกที่ไม่มีหน้าสาขาแต่สามารถทำธุรกรรมผ่านแอปพลิเคชันได้ ผลิตภัณฑ์เด่นของบริษัทนี้ได้แก่ บัตรเครดิต บัญชีธนาคารดิจิทัล สินเชื่อส่วนบุคคล รวมถึง Nubank Reward ที่ใช้สะสมคะแนนเพื่อแลกสินค้าและบริการต่างๆได้ จนในที่สุดก็ได้กลายเป็นบริษัทด้านฟินเทคที่ใหญ่ที่สุดในบราซิล มูลค่าบริษัทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ สามสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ แปด Revolut Revolut เป็นบริษัทเช่นเดียวกับ Nubank คือให้บริการด้านฟินเทค แต่เป็นของสัญชาติอังกฤษ โดยให้บริการครอบคลุมครบด้านการเงิน ทั้งการแลกเปลี่ยนเงินตราต่างประเทศ บัตรเดบิต Apple Pay ดอกเบี้ย ประกันภัย และบริการอื่นๆ และที่สำคัญคือในปี สองพันสิบเจ็ด ได้เปิดการซื้อขายคริปโตอย่างเป็นทางการ ทำให้บริษัทเติบโตได้มากขึ้นกว่าเดิม มูลค่าบริษัทในปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ สามสิบสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับ เจ็ด Databricks เป็นบริษัทที่ให้บริการเกี่ยวกับ Data และ เอ ไอ และเปิดเป็น Open Source และเป็นผู้สร้าง Apache Spark และได้ร่วมมือกับ Microsoft จนได้เปิดบริการใหม่คือ Azure Databricks ขึ้นมา เพื่อเชื่อมต่อกับ Microsoft รวมถึงบริการข้อมูลอื่นๆ และนำมาวิเคราะห์บน Azure Databricks อีกทีหนึ่ง มูลค่าบริษัทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ สามสิบแปด ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ หก Instacart ผู้ให้บริการด้านการซื้อของชำออนไลน์ โดยจัดส่งวัตถุดิบแบบสดๆ ให้กับคุณถึงหน้าประตูบ้านภายใน หนึ่ง ชั่วโมง ซึ่งมีพันธมิตรท้องถิ่นมากกว่า สามร้อย ราย กว่า สี่หมื่น แห่งทั่วอเมริกาเหนือ นอกจากการซื้อของชำพวกอาหารแล้ว ยังมีบริการซื้อสินค้าพวกแฟชั่น หรือของตกแต่งบ้านได้ด้วยเช่นกัน มูลค่าบริษัทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ สามสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ และอันดับที่ ห้า Canva แทบจะไม่มีใครที่ไม่รู้จัก Canva ผู้ให้บริการด้านการออกแบบรูปภาพที่เราสามารถนำไปใช้ได้อย่างหลากหลาย มีความสะดวก มีให้เลือกทั้งรูปภาพสำเร็จรูป หรือไม่ก็เปลี่ยนแปลงเองได้ตามความต้องการ โดยที่คุณไม่จำเป็นต้องลงโปรแกรมใดๆทั้งสิ้น ได้รับความนิยมจากคนทำงานหลากหลายอาชีพทั่วโลก จนกลายเป็น Startup ระดับ ห้า ของโลกได้ในที่สุด มูลค่าบริษัทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ สี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ สี่ Klarna บริษัทฟินเทคที่ให้บริการเกี่ยวกับการชำระเงิน ทำให้การซื้อของออนไลน์มีความง่ายมากขึ้น แต่เดิมให้บริการระบบชำระเงินบนเว็บไซต์ อีคอมเมิร์ซ เป็นหลัก และในปี สองพันสิบเจ็ด Klarna ได้ประกาศว่าได้รับใบอนุญาตประกอบกิจการทางด้านธนาคารอย่างเต็มรูปแบบเรียบร้อยแล้ว มูลค่าบริษัทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่ สาม Stripe Stripe เป็นผู้ให้บริการเกี่ยวกับการชำระเงินบนเว็บไซต์ ที่มีฐานลูกค้าเป็นบริษัทชั้นนำทั่วโลก เป็นการพัฒนาระบบการจ่ายเงินให้กับบริษัทอื่นๆ อีกทีหนึ่ง มีการรับชำระเงินทั้งแบบออฟไลน์และออนไลน์ รวมถึงระบบการป้องกันการตรวจสอบความถูกต้องของธุรกรรมนั้นๆด้วย มูลค่าบริษัทในปี สอง พันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ เก้าสิบห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่สอง SpaceX บริษัทเกี่ยวกับด้านอวกาศเอกชนที่ถูกก่อตั้งโดยอีลอน มัสก์ มีเป้าหมายคือเพื่อลดค่าใช้จ่ายในการส่งจรวดไปยังดาวอังคารในอนาคต ที่ถูกออกแบบมาเพื่อนำกลับมาใช้ซ้ำได้ ส่วนผลิตภัณฑ์ในมือของ SpaceX ก็จะมี Falcon วัน Falcon ไนน์ Dragon วี ทู Starlink และ Starship ที่อยู่ระหว่างการพัฒนา มูลค่าบริษัทในปี สองพันยี่สิบเอ็ด อยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดสาม ล้านดอลลาร์สหรัฐ อันดับที่หนึ่ง ByteDance สำหรับอันดับหนึ่งนี้คงไม่มีใครไม่รู้จักแอป TikTok ที่เป็นแอปผลิตคอนเทนต์วิดีโอสั้น และมียอดการดาวน์โหลดมากที่สุดประจำปี สองพันยี่สิบ ทั้งใน iOS และ Android แต่เดิมชื่อแอปโตยิน และมีผู้ใช้งานแค่ในประเทศจีนเท่านั้น ต่อมาได้ขยายออกไปนอกประเทศ จึงได้เปลี่ยนชื่อเป็น TikTok อย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังเป็นเจ้าของแอปพลิเคชันอื่นๆอีกด้วย สำหรับในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ผ่านมา ก็มี ห้า บริษัท Startup ระดับโลกเป็นของฝั่งอเมริกา และส่วนใหญ่บริษัทเหล่านี้มักจะเกี่ยวข้องกับทางด้านเทคโนโลยี แต่สำหรับที่น่าสนใจมากที่สุดก็คงเป็น ByteDance เป็นบริษัทน้องใหม่ทั้งในจีนและในโลก แต่กลับสามารถทะยานขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งได้ แต่ก็ต้องมาดูกันต่อว่าในอนาคตจะมีบริษัทจีนติดโผ Startup ใหม่ๆ อีกหรือไม่ เพราะยังเจอปัญหาเรื่องการสงครามการค้าระหว่างสหรัฐและจีนอีก เรื่องจะลงเอยยังไง และจะเป็นยังไงต่อ ไว้มาติดตามชมกันค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะคะ